สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมา เอ่อบอกวิธีการที่สามารถเล่นเกม Incriminati ในมือถือได้นะคะก็คือมีคนมา request นะคะเออเป็นคอมเมนต์นี้นะ request เข้ามาว่า ต้องการเล่นแบบสอนให้สอนโหลดเกมนี้หน่อยในมือถืออะไรแบบนี้ซึ่งเกมนี้มันเป็นเกมที่เก่ามากๆแล้ว สมัยแบบยุคสองพันเกมแฟลชสมัยเก่าๆเลย ซึ่งมันไม่มี port ลงมือถือหรอก แต่ว่าเราก็ไปหาวิธีมาว่าจะเล่นในมือถือได้อย่างไร ก็คือการเล่นออนไลน์บนเบราว์เซอร์นะฮะ ก็คือเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description หรือไม่ก็เออ ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะไอตรงคอมเมนต์นะ โอเค นี่คือหน้าแรกที่เราจะเจอ ให้เรากดค้างที่จอนะฮะ แล้วกดที่ enter full screen แล้วกดค้างที่หน้าจออีกทีหนึ่ง กดที่ hide this menu นะ เพื่อให้ เอ่อตัวเมนูอันนี้มันไม่แบบไม่โชว์อีก ถ้าเกิดเราเผลอไปกดค้างที่จออีกครั้งหนึ่งนะระหว่างเล่นนะ โอเค หน้าเกมก็จะเริ่มมาให้เรากดเลย ต่อไปนี้จะเป็นการแบบเล่นเกมให้ดูนะ ถ้าใครไม่อยากดูก็ปิดคลิปไปเลยแล้วตอนนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะดู gameplay มาเล่นยังไง หรือแบบเออก็กดดูต่อไปได้เลย โอเคงั้นจบคลิป เท่านี้แล้วกันนะ ที่เหลือก็จะเป็นการเล่นเกมแล้ว บ๊ายบาย